คุณผู้ชมคะวันนี้กิฟพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรที่ทำสวนยางพาราค่ะ ซึ่งเกษตรกรอยู่ข้างๆกิฟตรงนี้แล้วนะคะ คุณลุงพี่มนเพชรทองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงปลูกยางทั้งหมดกี่ไร่คะ
ทั้งหมดมัน52 ไร่
52 ไร่
ครับ
พื้นที่เดิมนี่เป็นพื้นที่ปลูกอะไรมาก่อนคะ
ปลูกยางมาก่อนเหมือนกัน
ปลูกยางมาก่อนหนึ่งรอบแล้วแล้วก็โค่นทิ้ง
ครับ ครับ มันรู้สึกว่าตรงนี้มันอันนี้รอบที่3แล้วเนี่ย
อืมค่ะ แล้วพอยางที่โค่นทิ้งไปแล้วเนี่ยสภาพดินที่เราใช้ระยะเวลานานเนี่ยนะคะไม่ได้พักเนี่ยสภาพดินเป็นยังไงบ้างคะลักษณะของดิน
มันก็ ค่อนข้างจะ จืด จืดจืดไปหน่อย
ดูได้ยังไงว่าดินจืดเนี่ย
มัน
ลักษณะของเขาจะเป็นยังไงคะ
ในดินเนี่ยพวกกิ้งกือพวกอะไรมันพวกไส้เดือนมันน้อยลง
ค่ะ อ๋อเหมือนกับสภาพดินเขาแข็งกระด้าง
ครับ
สวนยางพาราที่เราเห็นนี่อายุของเขาเท่าไหร่แล้วคะกี่ปีแล้ว
7 ปีกว่าๆครับ
7 ปีกรีดน้ำยางได้แล้วใช่ไหมคะแล้ว
นี่ผมปลูกต้องผมกรีดตั้งแต่เมื่อ6 ปีครึ่ง
ดูแลรักษาต้นยางพารายังไง
นั่นแหละก็ ให้ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยา รักษาหน้ายางอ่ะใช้ยาฉีดแล้วก็
ค่ะ
ทาบ้างฉีดบ้าง
ที่บอกว่าให้ปุ๋ยกับต้นยางเนี่ยให้เป็นปุ๋ยอะไรคะ
ปุ๋ยมันบางช่วงก็สลับกัน
ค่ะ
ใช้
อย่างช่วงแรกใช้อะไรก่อนคะ
นั่น ใช้ปุ๋ยคอก
ใช้ปุ๋ยคอกก่อนค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้เคมี
ปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยอะไรคะ
ครับ ก็นี่แหละเป็นไอ้หมอยางภูเขาทอง
พอใช้ตัวหมอยางภูเขาทองตัวนี้แล้วเนี่ยต้นยางมีสภาพยังไงบ้าง
มันก็รู้สึกว่ามัน หน้ามันจะนิ่มขึ้น
เปลือกยางนิ่มกรีดง่ายขึ้นใช่ไหมคะแล้วลักษณะของน้ำยางล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ น้ำยางข้น
น้ำยางข้น
ครับ
ค่ะเคยเปรียบเทียบไหมคะระหว่างการที่เราเคยใช้ปุ๋ยเคมีทั่วๆไปกับการนำตัวหมอยางมาใช้เนี่ยคุณภาพผลผลิตที่ได้มันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
คือหน้ามันจะนิ่มน้ำยางก็ออกดีน้ำยางมันข้นกว่า
อืม
แต่ว่าเท่าที่เราใช้เมื่อสวนก่อนที่โค่นน่ะ
ค่ะ
ส่วนมากไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ต้นยางพารานี่เขาก็ต้องการแร่ธาตุอาหารที่สมบูรณ์เมื่อเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยน้ำยางอาจจะออกน้อยนิดนึง
ครับ
แต่พอมาใช้หมอยางเนี่ยถือว่า ปริมาณน้ำยางก็เพิ่มมากขึ้น
ครับ
เปลือกยางกรีดง่ายขึ้นและสภาพดินมีการเปลี่ยนแปลงยังไงคะหลังจากที่ใช้หมอยาง
รู้สึกว่ามันร่วนซุยขึ้นนะ
อืม
ครับ
จากที่บอกว่าดินแข็งกระด้างไม่ค่อยมีสัตว์หน้าดินตอนนี้ก็คือดิน
รู้สึก ครับ นั่นแหละร่วนซุยขึ้น
ร่วนซุยขึ้น ไหมคะแล้วลักษณะของต้นยางล่ะคะเป็นยังไงบ้างการเจริญเติบโตหลังจากที่มาใช้ปุ๋ยหมอยางตัวนี้
เติบโตมันก็เติบโตดีนะ
อืม
ครับ
ลักษณะของใบล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ใบเนี่ยรู้สึกว่ามันใบ มันเขียวดีนะ
อืม
บางแปลงเนี่ยของเขาเหลืองนู่นน่ะ ดูที่นู่นน่ะ
ค่ะ
ดูมันเหลืองเหลือง
อืมคือเปรียบเทียบกันได้สองแปลงเลย
ครับ
ของคุณลุงนี่ใช้ปุ๋ยหมอยางแต่ว่าแปลงที่ไม่ได้ใช้นี่ลักษณะของใบจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่า
ครับ อันนี้พูดถึงนะ เมื่อตอนโดนฝนเนี่ย
ค่ะ
มันหมดไป2 ครั้งแล้วนะใบอ่ะ
ค่ะ อืม
ปีนี้อ่ะ <laughs> หน้าที่มันใบร่วงใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ หมดไปแล้วแล้วก็มันขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่หมดมันก็โดนฝนหมดไปอีกทีนึง
อืม ค่ะ
หมดไปอีกทีนึงแล้วเนี่ยมันเพิ่งจะเต็ม
อืม
นะดูสิยังไม่แก่จัดเลย
ค่ะถ้าจะให้เปรียบเทียบเรื่องของผลผลิตที่ได้จากเมื่อก่อนที่ใช้ปุ๋ยทั่วๆไปกับการที่นำตัว ปุ๋ยหมอยางมาใช้นี่แตกต่างกันยังไงคะ
รู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะนะ
อืม
เพิ่มขึ้นเยอะ เมื่อก่อนมันคิดว่า
เพิ่มค่ะ
กรีดมาเช้าหนึ่งมันก็ได้ประมาณครึ่งจอก
อืมค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มันเกือบเต็มฮะ
อ๋อถือว่าได้ปริมาณเพิ่มขึ้นแล้วเวลาที่คุณลุงเอาน้ำยางไปขายนี่ไม่ทราบว่าขายเป็นแผ่นหรือขายน้ำยางคะ
ครับ ขายน้ำยาง
ขายน้ำยางไม่ได้ทำแผ่นใช่ไหมคะแล้วน้ำหนักนี่ได้เพิ่มมากขึ้นไหมคะลักษณะของน้ำยางข้นขึ้นไหม
น้ำยางเพิ่มขึ้นครับ
อืมเหมื
น้ำหนักมากขึ้น
อนกับเขาได้น้ำหนักมากขึ้นใช่ไหมคะการดูแลต้นยางเนี่ยนะคะจะต้องดูแลอะไรเขาเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ
นอกจากการให้ปุ๋ย การปรับปรุงสภาพดินแล้วเรื่องอื่นๆเราต้องดูแลเขาอีกไหมคะ
ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากหรอกครับเนี่ยให้ปุ๋ยฉีดยา แล้วก็นั่นแหละ
อืม
ทาหน้ามั่ง
อืม
บางครั้ง
ค่ะ
ถ้าเวลาฝนมันตกชุก
อืมจากเมื่อก่อนเคยมีปัญหาเรื่องของหน้ายางตายนึ่งบ้างไหมคะก่อนหน้านี้มีบ้างไหม
มีครับ
ค่ะ
มีอยู่ประมาณสัก10 ต้น20 ต้น
อืม ลักษณะของหน้ายางตายนึ่งนี่จะเป็นยังไงคะ
มันกรีดแล้วมันออกไปแล้วมันก็แห้งไปเลย
วิธีการรักษาหน้ายางตายนึ่งของคุณลุงที่บอกว่า10ต้นที่มีปัญหาเนี่ยเอาปุ๋ยหมอยางมาใช้เนี่ยวิธีการใช้ยังไงคะ
ไอ้ ก็ใช้เป็นนั่นน่ะไอ้ตัวกรดซิลิคอน
ค่ะ
ใช้ขุดรอบๆโคนต้นใช่ไหมแล้วก็นั่นน่ะหว่าน
ค่ะ
ไอ้ประมาณ3 โลต่
อืม
อ1 ต้น
ค่ะเป็นการรักษาหน้ายางใช่ไหมคะแล้วเว้นระยะยังไงคะหลังจากที่หว่านไปแล้ว
ครับนั่นแหละ เว้นประมาณเดือนครึ่ง
ประมาณอีก1 เดือนครึ่ง
ครับ
แล้วเราต้องมาทำยังไงต่อคะ
แล้วทีหลังมาตัดต่อ กรีดต่อก็
1 เดือนครึ่งนี้ก็สามารถที่จะเปลือกยางแห้งๆที่ไม่สามารถให้น้ำยางแล้วเนี่ยสามารถกลับมากรีดได้
กรีดได้แล้ว ครับ ครับครับ ครับกลับมากรีดได้
และผลผลิตที่กลับมากรีดนี่เป็นยังไงคะ
ก็ออกเหมือนเดิมครับ
ออกเหมือนเดิม
ครับ
ลักษณะของน้ำยางเขาเป็นยังไงคะ
ก็นั่นแหละมันก็เหมือนเดิมดีกว่าเดิมหน่อย
เหมือนเดิมคือลักษณะของยางเขาจะข้นน้ำยางเขาจะข้นและเปลือกยางนี่สามารถกรีดง่ายขึ้นไหมคะ
อ่า ครับ นั่นแหละมันนิ่มขึ้น
ค่ะตรงนี้มีเกษตรกรหลายๆรายเนี่ยอยากจะ ฟังที่คุณลุงคุยมาอยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมหรือว่าคุณลุงมีอะไรอยากจะฝากบอกคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรบ้างไหมคะ
นั่นแหละถ้าสมมติว่าหน้ายางตายนึ่งก็ใช้เนี่ยกรดซิลิคอนเท่าที่ใช้มาเนี่ย ก็คือ ใช้ ปุ๋ยหมอยางภูเขาทองเนี่ย ดีแล้วก็ยางก็ออกเยอะ
ค่ะ สามารถรักษาหน้ายางตายนึ่งได้
สามารถรักษาได้ครับ
ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณลุงมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่พูดคุยกับคุณลุงไปแล้วนะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำคุณลุงในเรื่องของการใช้ปุ๋ยค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณทันชนกเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำคุณลุงให้ใช้ปุ๋ยยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกยาง
ก็ลักษณะของยางเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคือยางเนี่ยคือลักษณะน้ำยางจะออกมาน้อยนะคะน้ำยางจะมีน้อยแล้วก็ ช่วงระยะเวลาในการเก็บผลผลิตเนี่ยก็ยาวนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพยายามให้คุณพ่อเนี่ยก็คือเขาดูแลในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะคะ
อืม อืม
ก็คือเราจะดูลักษณะว่าถ้ามีฝนตกช่วงที่ว่าดินอิ่มน้ำเราก็ควรจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ลักษณะ สวนยางเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยควรจะใส่ปุ๋ยปีละ3ครั้ง
อืม
นะคะแล้วก็ดูแลรักษาหน้าดินก็คือ ตัวหน้าดินเนี่ยบางทีเนี่ยการใส่ปุ๋ยการใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ดินแข็งกระด้าง
อืม
ตัวกรดซิลิคอนเนี่ยมันจะมีข้อดีนะคะก็คือช่วยทำให้ดินเนี่ยช่วยรักษาดินรักษารากนะคะแล้วก็ทำให้พืชเนี่ยสามารถดึงอาหารไปใช้ได้มากขึ้นนะคะ
อืม อืม
พอหลังจากการใช้ตรงนี้แล้วเนี่ยต้นยางเขาจะสมบูรณ์ขึ้นแล้วเขาสามารถให้ผลผลิตได้มากขึ้นหน้ายางกรีดง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของบางส่วนเนี่ยที่เราปลูกซ้ำๆแล้วพื้นที่เนี่ยมันดินมันเสียนะคะแล้วก็มันเกิดการตายนึ่งนะคะเพราะว่าเกิดจากการสะสมของปุ๋ยเคมีนะคะตรงนี้เราก็ใช้ตัวกรดซิลิคอนเข้ามาช่วยหลังจากหว่านไปแล้วเนี่ยประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่งนะคะคือต้นยางกลับสู่สภาพดีนะคะสามารถที่จะกรีด
อืม ค่ะ อืม อืม
เอาผลผลิตได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตัวน้ำยางที่ออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็จะดีขึ้นกว่าเก่าค่ะ
ค่ะ ในส่วนของคุณพ่อเนี่ยทำไมถึงให้คุณพ่อเลือกใช้ตัวปุ๋ยหมอยางที่มีส่วนผสมของกรดซิลิคอนล่ะคะ
ประมาณนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้ามาศึกษาตรงนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่า ตัวกรดซิลิคอนเนี่ยมันเป็นการช่วยรักษา
อืม
นะคะคือไม่ใช่แค่คือปุ๋ยเคมีโดยทั่วไปเนี่ยก็คือแค่ให้อาหารมัน
อืมค่ะ
นะคะ คือมันก็กิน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 บางทีมันกินคือกินเหลือมันก็ตกค้างนะคะแต่ส่วนตัวกรดซิลิคอนเนี่ยมันลักษณะมันจะช่วยดึงไอ้ตัวที่มันตกค้างอยู่ในดินขึ้นมาให้อาหารให้พืชได้กินด้วย
อืม ปลดปล่อยแร่ธาตุอาหาร
ใช่ มันเป็นตัวช่วยแล้วเมื่อเราศึกษาตัวนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันดี
ค่ะ
นะคะก็เลยลองเอามาใช้ในสวนนะคะในขณะเดียวกันเราก็ได้ดูว่า
อืม
ผลมันเป็นยังไงแล้วเราก็สามารถที่จะแนะนำเกษตรกรรายอื่นๆได้
หลังจากที่แนะนำเขาไปแล้วเนี่ยเขากลับมาตอบรับกับเรายังไงบ้างกลับมาเล่าให้ฟังยังไงบ้างหลังจากที่นำหมอยางไปใช้
ก็ ลักษณะโดยทั่วไปนะคะคือเขาไม่กล้าลองบางคนเนี่ยสั่ง3กระสอบ5กระสอบ10 กระสอบเงี้ยแต่พอเอาไปใช้แล้วรอบต่อมามาเป็นตันค่ะ
อืม ค่ะ เหมือนกับว่าคือขอเอาไปทดลองก่อน
ค่ะใช่
เมื่อเห็นผลแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้สุดท้ายเนี่ยอยากจะฝากบอกคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างถึงเรื่องของการเลือกใช้ปัจจัยการผลิต
จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะดูแลพืชของเราอะนะคะเราก็ต้องดูแลให้เขาที่จะสามารถที่จะให้ผลผลิตกับเราได้ยาวนานนะคะซึ่งเราจะต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เรานำมาใช้เนี่ยให้กับเขาไม่ใช่แค่ว่าเร่งผลผลิตในขณะนั้นแต่ผลระยะยาวเป็นยังไงบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้นะคะบางครั้งบางที่เนี่ยเขาเน้นใช้ปุ๋ยเคมีแต่เขาไม่ได้เน้นว่าปุ๋ยเคมีตัวนั้นเนี่ย ทำอะไรได้บ้างให้อะไรกับ สวนยางเขาบ้างให้อะไรกับพืชเขาบ้างแต่ว่าในขณะที่เขาใช้เนี่ยคือโอเคเขาได้ผลผลิตค่ะแต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เราพบเกษตรกรเนี่ยจะเจอปัญหาคือมีโรคตายนึ่งมีราดำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางสวนเนี่ยยางตายยืนต้นอายุแค่20ปีนะคะยางตายยืนต้นเนี่ยประมาณคือหนึ่งในหนึ่งแถวยางเนี่ยนะคะประมาณ 2-3 ต้นแล้วก็เว้นไป10ต้นนั้นคือที่ตายนึ่งนะคะแล้วก็ใช้ได้อีกแค่ 2-3 ต้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยางเนี่ยสามารถให้ผลผลิตกับเราได้ประมาณ30 ปีขึ้นไปประมาณ 30-35 ปีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูแลรักษาเขาดีเราก็จะได้กินผลผลิตของเขาได้นานขึ้น
ถือว่าหลังจากที่เรานำผลผลิตของเขามาแล้วก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดกลับคืนให้เขาเพื่อให้ต้นเขาอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีผลผลิตให้กับ
ใช่
เรานะคะถ้าหากคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะติดต่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้อย่างไรคะ
ค่ะ อยากจะแนะนำเกษตรกรนะคะที่จะหันมาใช้ สินค้าตราภูเขาทองนะคะซึ่งจะมีทั้งหมอยางมีทั้งกรดซิลิคอนนะคะแล้วก็จะมีสินค้าตัวอื่นๆนะคะที่จะเป็นเฉพาะพืชนะคะแต่ละตัวนะคะโดยติดต่อโดยตรงได้ที่เบอร์ 086 884 2204
ค่ะก็สามารถที่จะติดต่อขอข้อมูลกันไปเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ แล้วก็โดยปกติแล้วเจี๊ยบก็จะเข้าเยี่ยมเยียนลูกค้าตาม สวนต่างๆอยู่แล้วนะคะโดยทั่วไปก็จะไปในหลายๆพื้นที่ค่ะ
ค่ะถ้าหากคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรต้องการให้คุณเจี๊ยบนะคะเข้าไปดูแลในสวนให้ก็สามารถที่จะติดต่อไปนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรที่ทำสวนยางอยู่ข้างๆกิ๊บตรงนี้แล้วค่ะคุณพี่ประนอมค่ะสวัสดีค่ะและอีกหนึ่งท่านที่ยืนอยู่ข้างๆนี้นะคะคือสัตวบาลสุทธินะคะสวัสดีค่ะค่ะพี่ประนอมคะเห็นบอกว่าเป็นหัวหน้ากลุ่ม
จ้า
เป็นกลุ่มอะไรคะ
กลุ่มเกษตรกร ทำนาคลองพา
กลุ่มเกษตรกรทำนาคลองพา
เมื่อก่อนมันมีนาแต่เดี๋ยวนี้มีสวนหมดแล้วในนาเป็นสวนยางสวนปาล์ม
สวนยางที่เราเห็นทั้งหมดนี้กี่ไร่คะ
15 ไร่
15 ไร่เห็นตรงนี้ยางเขามีอายุมากแล้วประมาณกี่ปีคะ
จ้า ยาว12-13 ปีอ่ะ
ค่ะ แล้ว มีปัญหาอะไรมาก่อนไหมคะก่อนที่พี่สุทธิเขาจะเข้ามาแนะนำในส่วนนี้
ยางมันกรีดไม่ออกแล้วหน้าก็ตายนึ่งอ่ะ
คือแทบทุกต้นเลยไม่สามารถที่จะให้น้ำยาง
ไม่ทุกต้น ไม่ทุกต้นบางต้นก็ดีบางต้นก็ไม่ค่อยออก
ค่ะ
หน้ามันตายอ่ะ
ค่ะ
มากขึ้น
คือถ้าจะให้เปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าก่อนหน้านี้
น้ำยาง
ที่บอกว่าคือ ยางพาราเนี่ยเขาเริ่มที่จะเกิดปัญหาหน้ายางตายนึ่งทีละต้นสองต้นบ้างน้ำยางไม่ออกบ้างแต่หลังจากมาใช้แล้วเนี่ย
จ้ะ
ผลผลิตที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก หน้านิ่มขึ้น กรีดง่าย
กรีดง่ายน้ำยางล่ะคะ
จ้ะ น้ำยางก็ไหล จ้ะ
ตรงนี้ในฐานะที่เป็นนักวิชาการนะคะพี่สุทธิแนะนำเกษตรกรยังไงบ้างคะ
ก็แนะนำให้ใช้ ก่อนนี้เขาจะใช้ปุ๋ยอะไรก็ตาม แต่บอกว่าถ้าปัญหาที่คุณนั่งคุยเกิดขึ้นเนี่ยลองให้หันมาใช้กรดซิลิคอนดู จากนั้น พี่ประนอมก็เอามาใช้ก่อน ในสวนยางแปลงนี้ก่อนหนึ่งรอบ หลังจากนั้นผมก็เสนอ ให้พี่นอมคุยสมาชิกในกลุ่มลองทดลองเอากรดซิลิคอนของพวกเทียนเนี่ยไปใช้ดู ว่า แต่ละคนเนี่ยทั้งหมด40กว่าราย
ค่ะ
40กว่าแปลงทดลองใช้ดู และผลที่ออกมาเนี่ยจะใกล้เคียงกันหรือเปล่า
แล้วปรากฏว่า
ใช้ไปตอนนั้นรู้สึกเดือนมกรา
ค่ะ
ในภาพรวมที่ออกมา 90% ที่เขาบอกว่าดี เขาบอกดีแต่อีก 10% นั้น อาจจะว่า เอาไปใช้น้อย ต้นไม้เยอะเอาปุ๋ยไปน้อย
ค่ะ
เพราะเงินน้อยก็เลย
เขาได้รับ
ผลที่ออกมายังไม่ชัดเจน
ไม่เต็มที่ แล้วพี่สุทธิแนะนำให้ใช้อย่างไรสูตรไหนบ้างคะ
ตามความเหมาะสมของพืช
ค่ะดูความเหมาะสม
ความเหมาะสม
ตามสภาพของต้นพืชที่เราจะให้ปัจจัยการผลิตเข้าไป
ใช่แปลงไหนที่ต้นโทรมหน่อย ให้ช่วงระยะถี่ขึ้นกว่าเดิมให้น้อยแต่บ่อยครั้ง ต่อไปก็แนะนำหัวหน้ากลุ่มว่า เอากรดซิลิคอนของคุกเทียนเนี่ยไปใช้ให้ได้อีก1รอบ
ค่ะ
มันจะอยู่ประมาณ6 ถึง 7 เดือน2 ครั้งเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่าง จากรอบแรกไป ให้ดูเรื่องผลผลิตให้ดูเรื่องดิน ดูเรื่องความสมบูรณ์ ไม่ว่าในปาล์มหรือในสวนยาง
แล้วในฐานะที่พี่ประนอมเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มด้วย เป็นเกษตรกรชาวสวนยางด้วยใช่ไหมคะเวลาที่จะเลือกปัจจัยการผลิตเนี่ยนอกจากตัวเราเองที่จะเลือกใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะทำให้ผลผลิตของเราดีแล้วก็จะต้องแนะนำคนอื่นด้วยเนี่ย
แนะนำ
ในการที่เราจะคัดเลือกเนี่ยพี่ประนอมดูยังไง
เราก็ต้องใช้เองก่อนแล้วก็ค่อยไปพูดกับเพื่อน นี่ก็ใช้ไปหนึ่งรอบแล้วไอ้กลุ่มเกษตรกรนะ
คือพี่
รอบแรกเลย
ประนอมทดลองใช้เองแล้วก็เห็นผล
ทด ลอง จ้ะ เห็นผล แล้วก็เลย ให้สมาชิกเอาไปใช้
หลังจากที่สมาชิกเขานำ ไปใช้ตามคำแนะนำของพี่ประนอมแล้วเนี่ยผลตอบรับเกษตรกรในกลุ่มเขามาบอกกับเรายังไงบ้าง
เขาบอกว่าใช้ดี หลายคน เขาใช้รอบแรก ต่อไปก็มีรอบที่สอง
คือใช้ดีหมายถึงว่าเอาไปใช้แล้วเนี่ยผลการเปลี่ยนแปลงที่เขามาเล่าให้พี่ฟังเนี่ยเป็นยังไงคะ
เปลี่ยนแปลงมากเลยเยอะ
เปลี่ยนแปลงทางด้านไหนบ้างคะ
ทางด้านผลผลิตจ้ะ
ที่บอกว่าเมื่อกี้ว่าที่มันกรีดง่ายขึ้น
จ้ะจ้ะปาล์มก็ มันดกขึ้น
ค่ะ พี่สุทธิคะทำไมปุ๋ยในท้องตลาดมีเยอะแยะทำไมถึงแนะนำปุ๋ยที่มีส่วนผสมของกรดซิลิคอนให้กับเกษตรกรได้ใช้
กรดซิลิคอนนี่มันมีคุณสมบัติ ที่ดีหลายๆอย่าง
ค่ะ
ในกรดซิลิคอนมันมีทั้งจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช ตั้ง 21 ชนิด กรดซิลิคอนนี้ถ้าเราใส่ลงดินเนี่ย อันดับแรกสัตว์หน้าดินจะเกิดขึ้น มีไส้เดือนและนอกจากนั้นยังมีจุลินทรีย์ ทำให้ดินร่วนซุย ลักษณะของดินร่วนซุยเนี่ย ทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจน ที่แทรกลงไปในดินเนี่ย ที่จะผ่านหมวกรากของพืช ที่จะดูดซึมเข้าไปได้เนี่ยเพื่อใช้ในการสังเคราะห์ แสงมันมากขึ้น นอกจากนั้นมันจะมีความต้านทานโรค พวกจุลินทรีย์บางชนิด ที่อยู่ในกรดซิลิคอนเนี่ย มันจะกินเชื้อราเป็นอาหาร
ค่ะ
เชื้อรา ที่ทำให้เกิดโรค เส้นดำ รากเน่า
ค่ะ
หรือใบร่วง ส่วนใหญ่มาจากเชื้อราที่ชื่อไฟทอปโทราตัวนี้แหละเหมือนในทุเรียนเขาเรียกว่าท็อปลง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกัน มันทำให้หน้าตายนึ่ง จะไม่ค่อยออก
ค่ะ
เมื่อกรดซิลิคอนเราใส่ลงดินปั๊บจุลินทรีย์ทำงานมันก็กินเชื้อราตัวนี้เป็นอาหาร
ค่ะ
เชื้อรามันก็ย่อมหมดไปหมดไปไปใช้สิ่งมีชีวิตฆ่าสิ่งมีชีวิตด้วยกันมันจะได้ผล ถาวร 100% ตามระยะเวลาของมันครับ
ค่ะ จากการสังเกตที่เราเห็นด้วยตาอย่างสวนของพี่ประนอมเนี่ยนะคะ จะเห็นว่ามีขุยไส้เดือนเพิ่มมากขึ้น ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้คือขุยไส้เดือนที่บอกว่ามีเยอะขึ้น
จ้า จ้า
ตรงนี้ก็คือตัวกรดซิลิคอนที่เขาก็ช่วยในเรื่องของการปรับปรุงสภาพดิน
ใช่
แล้วก็ทำให้มีสัตว์หน้าดินเพิ่มขึ้น เห็นว่าเป็นขุยไส้เดือนนี่คือมีรอบๆนี้เลย สุดท้ายนี้พี่ประนอมอยากจะฝากบอกคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างคะถึงเรื่องของการ เลือกใช้ปัจจัยการผลิต
ขอบอก พี่น้องเกษตรกรทุกคนด้วยว่า ปุ๋ย ฟลุกเซียน นี้ เอาไปใช้ได้เพราะว่ามีกรดซิลิคอน ทำให้ ต้นไม้ที่ใช้นี้ต้นยางกรีดง่ายแล้วก็มีสัตว์หน้าดินเพิ่มขึ้น แล้วก็มีผลผลิตเพิ่มขึ้น เป็นที่น่าพอใจขอให้ เพื่อนสมาชิก เกษตรกรทุกคนใช้เถอะไม่ผิดหวังจ้ะ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นนักวิชาการเข้ามาแนะนำ เกษตรกรตรงนี้อยากจะฝากบอกอะไรกับคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรบ้างคะ
ตอนนี้ดินที่เคยใช้เคมี มานับ10 ปีเนี่ยมันน่าจะเสื่อมแน่นอน ก็เลยว่าน่าจะเอากรดซิลิคอนของผู้เทียนเนี่ยมาใช้ก็เลยแนะนำไปว่า กรดซิลิคอนถ้าเราใส่ลงไปในดินแล้วเนี่ย ดินที่เคยเสื่อมสภาพมานับนาน20 ปีเนี่ยมันจะค่อยฟื้นคืนสภาพกลับไปหายุคเก่าได้ เพราะมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชถึง21 ชนิด
ค่ะ
ทำให้ดินร่วนซุยพืชงอกงามผลผลิตเพิ่ม เมื่อผลผลิตเพิ่มขึ้น ต้นทุนก็ เหมือนลดต่ำลงเพราะมีรายได้เพิ่มขึ้น เหมือนกับของ พี่ประนอม แกก็ต้องยอมรับว่ากรดซิลิคอนของพุกเทียนเนี่ย ดีอย่างไรเหมือนจากการที่คุยฟังเมื่อกี้
พี่ประนอมยอมรับแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ยอมรับแล้วจ้ะ100%เลยจ้ะ
ตอนนี้ยิ้มได้เพราะว่าไหนจะยางราคาดีด้วย
ยิ้มได้แล้ว
แล้วก็ผลผลิตพี่ประนอมสูงขึ้นด้วยค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
คุณสุทธิคะถ้าเกิดคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรอยากจะให้เข้าไปดูแลในสวนให้ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีตรงนี้ สามารถที่จะติดต่อได้อย่างไรคะ
อ๋อถ้าใครต้องการที่จะปรึกษาหรือให้ช่วยดูแลหรือ แนะนำจะมาคุยเป็นการส่วนตัว ที่ ร้านผมก็ได้อยู่ในตลาดท่าชนะ ในนามเขาว่าหมอปี้ใครๆก็รู้จักทางนั้นนะครับ
ค่ะ
ติดต่อผ่านผมได้ทางเบอร์โทรศัพท์ 081-895-2150
เรียกได้ว่าเข้ามาในพื้นที่ก็มาสอบถามหาหมอปี้เนี่ยจะ
ได้เลยครับ
เป็นที่รู้จักกันเลยเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันใช่ไหมคะ
ครับ ความรู้ได้
วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราขอบคุณค่ะ